AMD ก้าวข้ามยุคใหม่ Zen หก และ GPU กราฟิกเกมมิ่งรุ่นใหม่ AMD กำลังเตรียมพลังเพื่อเปิดตัว Zen หก และ GPU กราฟิกเกมมิ่งรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการเดินหน้าในการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแก่ผู้ใช้ทั่วไป ดังนั้นมาดูว่า AMD จะทำอะไรให้กับเราในปี สองพันยี่สิบเจ็ด กันเถอะ AMD ผู้นำในการพัฒนา CPU และ GPU ยืนยันแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ในไลน์ของพวกเขาสำหรับผู้ใช้ทั่วไป ซึ่งมีชื่อโค้ด Gorgon และ Medusa สำหรับปี สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบเจ็ด ตามลำดับนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำหรับทีมเรดเข้าสู่ยุคใหม่ของ AI PC และกราฟิกเกมมิ่งระดับสูง ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีทองของ AMD ในแง่ของการขายและส่วนแบ่งตลาด ทำรายได้รวมกว่า หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท และมีส่วนแบ่งตลาด พี ซี ราว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นผลจากความสำเร็จของซีรีส์ Ryzen และ Radeon ที่แข็งแกร่ง Gorgon Point Zen ห้า Refresh แจ็ควิน รองประธานอาวุโสของ AMD เปิดเผยว่า Gorgon Point จะเป็นรุ่น Refresh ของ CPU ในกลุ่ม Strix และ Kraken ที่ใช้สถาปัตยกรรม Zen ห้า พร้อมกับ GPU RDNA สามจุดห้า และหน่วยประมวลผล AI XDNA สอง NPU AMD วางแผนเปิดตัว Gorgon Point ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขยายลายสินค้ารุ่นปัจจุบัน โดยยังคงเน้นการรองรับ AI PC อย่างเต็มรูปแบบนี้เป็นการเตรียมพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในปีถัดไป Medusa Point CPU รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด CPU ตระกูล Medusa Point จะใช้สถาปัตยกรรม Zen หก Generation ใหม่ พร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิกและ AI รุ่นปรับปรุงใหม่จาก AMD โดยบริษัทตั้งเป้าว่า Medusa จะมีประสิทธิภาพด้าน AI สูงกว่าเดิมมากถึง สิบ เท่า Medusa เป็นหนึ่งในตระกูล Zen หก ที่จะเปิดตัวในตลาดรวมถึง CPU EPYC Venice สำหรับเซิร์ฟเวอร์และ Ryzen Desktop ระดับสูงในชื่อ Olympic Range ทั้งหมดจะใช้แกนประมวลผลรุ่นใหม่เหมือนกัน AMD ปิดฉาก RDNA เตรียมสถาปัตยกรรม GPU ใหม่ ในฝั่งกราฟิก AMD เตรียมเปิดตัว GPU Gaming รุ่นต่อไปพร้อมฟีเจอร์ AI และ Ray Tracing Generation ใหม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ AMD ไม่ได้ใช้ชื่อ RDNA อีกต่อไปนี่แสดงให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมกราฟิก RDNA อาจจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และกำลังจะถูกแทนที่ด้วยสถาปัตยกรรมใหม่โดยสมบูรณ์ ฟีเจอร์หลักของ GPU รุ่นใหม่จะประกอบด้วย Radiance Core สำหรับเร่งการประมวลผลภาพขั้นสูง Neural Arrays เพื่อรองรับงานด้าน AI แบบเรียลไทม์ Universal Compression Engine สำหรับจัดการข้อมูลภาพและวิดีโอได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น AMD ยืนยันว่าสถาปัตยกรรม GPU ใหม่นี้จะถูกใช้ทั้งในการ์ดจอเกมมิ่ง พี ซี และเครื่องคอนโซลรุ่นถัดไปซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคกราฟิกใหม่ที่ทั้งสมจริงและชาญฉลาดยิ่งขึ้น Medusa ก้าวใหม่ของ AMD ในยุค AI PC แผนงานที่เปิดเผยในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงทิศทางที่ชัดเจนของ AMD สู่ยุค เอ ไอ Driven Computing ด้วย Zen หก และ GPU รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อประมวลผล เอ ไอ และกราฟิกระดับสูงโดยเฉพาะนี่เป็นการเตรียมพลังสำหรับยุคใหม่ที่จะมาถึงในอนาคต และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุด คาดว่าเราจะได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมของ Medusa และสถาปัตยกรรม GPU ใหม่นี้ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก อย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุดเพื่อไม่พลาดข่าวดีจาก AMD ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมพลังของ AMD ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด มาพูดคุยกันในกลางคนเลยครับ